ธรรมะผ่านนิทาน เรื่องเมล็ดแอปเปิลกับเมล็ดหญ้า ในสวนเก่าแก่แห่งหนึ่ง มีเมล็ดแอปเปิลตัวใหญ่ชื่อ อริน นอนเรียงรายอยู่ในถาดเมล็ดพันธุ์ อริชื่นชมตัวเองมาก เพราะตัวโตและเงางาม มีสีน้อยหม่นสวยงาม เขาคิดว่าตัวเองเป็นเมล็ดที่เก่งที่สุดในสวน วันหนึ่ง คุณยายสมปองเจ้าของสวนได้นำเมล็ดหญ้าเล็กๆ สีน้ำตาลอ่อน ชื่อ น้องหนูน้อย มาวางข้างๆถาดเมล็ดแอปเปิล หนูน้อยมีขนาดเท่าเศษทรายเล็กๆ ดูจิ๋วจ่อยและอ่อนแอ เฮ้ย เจ้าเมล็ดจิ๋วหริว อาริทักทายด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย เจ้าเล็กจนแทบมองไม่เห็นเลยนะ จะทำอะไรได้บ้างล่ะ หนูน้อยยิ้มแย้มตอบ สวัสดีครับ พี่อาริ ผมชื่อหนูน้อยครับ แม้ผมจะเล็ก แต่ผมมีความฝันใหญ่นะครับ อารีหัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าความฝันใหญ่เนี่ยนะ เจ้าดูสิ ข้อนี่โตเป็น2 เท่าของเจ้า เมื่ออาพับข้อจะกลายเป็นต้นแอปเปิ้ลใหญ่โต สูงเสียดฟ้า ใบโบก ผลไม้หวานฉ่ำ ส่วนเจ้าจะเป็นแค่หญ้าเล็กๆ ที่คนเหยียบย่ำ หนูน้อยไม่โกรธ กลับยิ้มใสตอบ พี่อาริครับ แต่ละคนมีความสามารถที่ต่างกันนะครับ บางทีสิ่งที่ดูเล็กก็อาจจะมีประโยชน์มากกว่าที่คิด อาริส่ายหัว โอ้ข้าจะให้เจ้าเห็นว่าขนาดใหญ่ต่างจากขนาดเล็กยังไง เดี๋ยวพ่อคุณยายเอาเราไปปลูก เจ้าก็จะรู้เองว่าใครเก่งกว่า คุณยายสมปองเดินมา เก็บเมล็ดทั้งสองขึ้นมา วันนี้ยายจะเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกกันเถอะ เธอใส่อริและหนูน้อย ลงในถุงเมล็ดพันธุ์ พร้อมกับเมล็ดอื่นๆ อีกหลายชนิด ในถุงมืด อริยังคงคิดในใจ รอดูเถอะ ข้าจะเติบโตเป็นต้นไม้ยิ่งใหญ่ ให้เจ้าเมล็ดจิ๋วได้กราบไหว้ หนูน้อยแอบกระซิบเบาๆ พี่อาริครับ ผมหวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้นะครับ อาริเมมปาก ข้ากับเจ้าจะเป็นเพื่อนกันได้ยังไง คนเก่งกับคนไร้ความสามารถแบบเจ้า แม้จะโดนดูถูก แต่หนูน้อยก็ไม่เสียใจ เขาเชื่อมั่นในตัวเอง และรอวันที่จะได้พิสูจน์ว่า ความเล็กไม่ได้หมายความว่าไร้ประโยชน์ เช้าวันใหม่ คุณยายสมปองนำเมล็ดทั้งหมดออกมาปลูกในแปลงดินเปียกชื้นข้างบ้าน เธอขุดหลุมเล็กๆ ใส่อริลงไปกลบด้วยดินหนา ส่วนหนูน้อยถูกโรยบนผิวดินแล้วกลบดินบางๆเพียงเล็กน้อย เห็นไหม เจ้าโดนฝังแค่นิดเดียว ส่วนข้าอยู่ลึก เพราะข้าสำคัญกว่า อาริโออาใต้ดิน หนูน้อยตอบเสียงเบา พี่อาริครับ อาจเป็นเพราะเราต้องการแสงแดดและน้ำในปริมาณที่ต่างกันครับ วันแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันที่สอง วันที่สามยังเงียบงัน อาริรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เพราะคิดว่าจะงอกเร็วกว่านี้ แต่แล้วในวันที่ห้าหนูน้อยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เขาส่งไสเล็กๆออกมาจากเมล็ด และในวันที่เจ็ดไสตาเขียวเล็กๆโผล่ออกมาจากผิวดิน ว้าว ผมงอกแล้วครับ หนูน้อยร้องด้วยความดีใจ ไสเขียวของเขาลูกแก่แหว่งไปมาในสายลม อารีงงมาก ทำไมเจ้างอกเร็วจังเจ้า ข้านี่โตกว่าเยอะ ทำไมข้าไม่งอกสักที หนูน้อยเอนไซมาหาอาริ พี่อาริครับ แต่ละชนิดมีช่วงเวลาการงอกที่ต่างกันครับ พี่ใช้เวลาเตรียมตัวนานกว่า เพราะจะโตเป็นต้นใหญ่ต้องสร้างรากแข็งแรงก่อน อาริไม่อยากฟัง ข้าไม่เชื่อ เจ้าเล่นไม่สะอาดแน่ๆ สัปดาห์ถัดมา หนูน้อยเติบโตอย่างรวดเร็ว ไสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เริ่มแผ่กระจายไปรอบๆ ส่วนอาริยังคงฝังอยู่ใต้ดินเงียบงัน หนูน้อยเริ่มกังวลเพื่อน พี่อาริ พี่โอเคไหมครับ ในที่สุดหลังจากผ่านไป2 สัปดาห์ อาริก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เขาส่งรากเล็กๆออกมา แต่ยังไม่ทะลุผิวดิน ข้าเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว อาริกระซิบเบาๆด้วยความอับอาย หนูน้อยดีใจมาก ยินดีด้วยครับพี่อาริ เดี๋ยวพี่จะงอกออกมาเจอผมแน่นอน อาริเริ่มรู้สึกผิดที่ดูถูกหนูน้อยมาตลอด หนูน้อย ขอโทษที่พูดจาไม่ดีกับเจ้า ไม่เป็นไรครับ เราเป็นเพื่อนกันแล้ว เพื่อนต้องเข้าใจกันและกัน หนูน้อยตอบด้วยความใส่ซื่อ ขณะนั้นสายลมพัดผ่านทำให้ไสของหนูน้อยเต้นระบำเบาๆ สร้างความสุขให้กับสวนเล็กๆแห่งนี้ หลายเดือนผ่านไป หนูน้อยเติบโตเป็นพรมหญ้าเขียวชอุ่ม กระจายไปทั่วบริเวณ กิ่งไทรเล็กๆของเขายื่นออกไปหลายทิศทาง เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย สร้างความร่มเย็นให้กับพื้นดิน ในขณะที่อาริก็ค่อยๆเติบโต ยอดเขียวเล็กๆของเขาเริ่มโผล่ออกมาจากผิวดิน กิ่งไทรสองคู่แรกกำลังคลี่ออกมาช้าๆ หนูน้อย ข้าเห็นแล้วว่าเจ้าทำได้เยอะแยะจริงๆ เจ้ากระจายพันธุ์ไปได้ทั่ว ทำให้สวนเขียวชอุ่ม หนูน้อยใส่ใส่แย้มยิ้ม ขอบคุณครับพี่อารี แต่ผมก็เรียนรู้จากพี่อารีเยอะเหมือนกัน พี่อารีสอนให้ผมรู้ว่า การเติบโตที่แท้จริงต้องใช้เวลา อาริสงสัย สอนเจ้ายังไง ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย พี่อาริครับ การที่พี่ใช้เวลาสร้างรากให้แข็งแรงก่อนทำให้ผมเข้าใจว่าการเตรียมความพร้อมนั้นสำคัญมาก ถึงแม้จะใช้เวลานานก็ตาม หนูน้อยอธิบาย ส่วนผมแม้จะงอกเร็ว แต่รากผมยังอ่อนแอ ต้องแพร่กระจายไปรอบๆ เพื่อหาที่ยืนที่เหมาะสม อรินิ่งคิดแล้วเอขึ้น นั่นสินะ ข้าเข้าใจแล้ว แต่ละทวนมีจังหวะการเติบโตที่ต่างกันไป ข้าใช้เวลานานแต่จะแข็งแรง เจ้างอกเร็วและแพร่กระจายได้ไว วันหนึ่งเด็กสองคนวิ่งเล่นในสวน เด็กคนหนึ่งวิ่งเร็วมาก อีกคนวิ่งช้ากว่า เด็กที่วิ่งเร็วหัวเราะเยาะเพื่อน ช้าจัง ช้าจัง หนูน้อยกับอริมองดูแล้วเข้าใจทันที พี่อาริเห็นไหมครับ มนุษย์ก็เหมือนกับเราเลย บางคนวิ่งเร็ว บางคนช้า แต่ทุกคนมีจุดเด่นของตัวเอง หนูน้อยขยับใส่ อาริพยักหน้า ใช่แล้ว แทนที่จะเปรียบเทียบกัน เราน่าจะให้กำลังใจกันดีกว่า เด็กที่วิ่งช้าหกล้ม หนูน้อยช่วยคลุมแผลเล็กๆ โดยการให้เด็กนั่งบนพรมหญ้าเขียวๆของเขา ส่วนอริให้ร่มเงาเล็กๆ ปกป้องจากแสงแดด เด็กยิ้ม ขอบคุณต้นไม้น้อย ขอบคุณหญ้าเขียว ตอนเย็น คุณยายสมปองมาดูแลสวน เธอยิ้มเมื่อเห็นต้นอริเติบโตช้าๆ และพรมหญ้าหนาแน่น ต้นแอปเปิลจะใช้เวลาหลายปีกว่าจะติดผล แต่อายุยืนกว่าหญ้า ส่วนหญ้าจะโตเร็วและแพร่กระจายไวทำให้พื้นดินอุดม ธรรมชาติจึงสมดุลเสมอ ยายบอกตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แต่ละคนมีจังหวะการเติบโตและความสามารถที่แตกต่างกันไป ไม่มีใครที่เหมือนกันทุกประการ การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นจึงไม่สร้างสรรค์ เราควรมองหาจุดเด่นของตัวเอง และให้กำลังใจกับผู้อื่น เพราะความหลากหลายนี้เองที่ทำให้โลกสวยงามและสมดุล เช่นเดียวกับพระธรรมคำสอนที่ว่า การไม่เปรียบเทียบคือการหลุดพ้นจากทุกข์ เมื่อเราเข้าใจและยอมรับความแตกต่าง เราจะมีความสุขและสามารถใช้ประโยชน์จากความสามารถของตัวเองได้อย่างเต็มที่